คุณผู้ชมครับ ขณะนี้เวลา 18:15 น.นะครับ เพราะว่าประเด็นนี้คือ DIM2009 Logo Archive เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น DIM2552 Family นะครับ คุณผู้ชมลองดูโปรไฟล์ช่องนะครับ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้ DIM2552 Family ได้ทำการก๊อปโลโก้นะครับ ดูนะครับคุณผู้ชม แถมรู้เบอร์โทรด้วยนะครับ 0996799962 ในขณะนี้ทางสถานีโทรทัศน์เรดทีวีได้ไปจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเหตุการณ์ที่ DIM2512 Family นะครับ ได้ทำการละเมิดลิขสิทธิ์ของโลโก้นะครับ คุณผู้ชมลองดูโลโก้ให้เต็มตานะครับ นี่นะครับเป็น 2 คลิปของ DIM2512 Family ล่าสุดนะครับ Freeway Television 1982 โลโก้รีเมคและ Cartoon Network Studio 1994 โลโก้รีเมคนะครับ ด้วยเต็มตานะครับ นี่น่าจะเป็นปกที่อยู่ในคลิปนะครับ คุณผู้ชมสามารถค้นหาช่อง DIM2512 Family และด่ามันได้เลยนะครับคุณผู้ชม